สินค้ารายการโปรดคืออะไร และวิธีการเพิ่มรายการโปรดใน e-Shop Lyreco สามารถทำได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้ลูกค้าค่ะ หลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะเคยได้ยินลูกค้าสอบถามว่า สั่งซื้อสินค้ารายการนี้ใน e-Shop ทุกเดือนเลย ต้องการที่จะให้มี Pop up Show หรือว่ามีการเลือกสินค้าไว้ให้ สามารถทำได้ไหม หรือทำได้อย่างไร ตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีของลูกค้ากลุ่มนี้เลยค่ะ วิธีการนะคะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราเลือกสินค้าไว้ในตะกร้านะคะ ทุกท่านจะเห็นว่าแถบด้านบนตรงนี้ถัดจากพิมพ์ใบเสนอราคาและจัดเก็บคำสั่งซื้อ จะมีคำว่ารายการโปรดตรงนี้ค่ะ เพิ่มรายการโปรดนะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะคะ ที่สั่งรายการเดิมๆซ้ำๆทุกๆเดือน แล้วไม่ต้องการที่จะมานั่งคลิกหาสินค้าอยู่ทุกเดือนทุกเดือน ซึ่งเป็นรายการเดิมๆนะคะ สมมุติว่า สอง รายการนี้เป็นรายการที่เราสั่งซื้อทุกเดือน และต้องการกด Favorite หรือว่าเพิ่มเป็นรายการโปรดไว้ เพื่อที่เดือนหน้าเรามาสั่งเนี่ย เราจะสามารถคลิกที่ปุ่มช่องทางลัดได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีคำว่าเพิ่มรายการโปรดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม สอง รายการนี้ทั้ง สอง รายการเลย เป็นรายการที่เราสั่งซื้อบ่อยๆ ทุกเดือนนะคะ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ หน้าจอก็จะแจ้งขึ้นมาว่าให้ลูกค้าตั้งชื่อรายการโปรดนี้ ถ้าเราสั่งซื้อทุกเดือนเราให้จำได้ ก็ตั้งค่าได้เลยค่ะว่าเป็นรายการประจำเดือนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นคำอธิบายลูกค้าสามารถโน้ตไว้เพื่อเตือนความจำตัวเองก็ได้นะคะ คุณต้องการให้รายการคำสั่งซื้อนี้เป็นส่วนบุคคลหรือว่าสาธารณะ หรือว่าเห็นเฉพาะผู้สั่งซื้อผู้สร้างเท่านั้น อันนี้ลูกค้าก็เลือกได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้เราจะสร้างสำหรับตัวเราเองก็คือตัวของลูกค้าเองนะคะ เราไม่ได้แบ่งปันให้ใครดูด้วย เพราะว่านี่คือรายการโปรดของเรา จากนั้นลูกค้าคลิกสร้างรายการตรงนี้ได้เลยค่ะ สินค้าก็จะยังคงอยู่ในตะกร้านะคะ แต่ว่าจะมีรายการโปรดเพิ่มขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารายการโปรดนี้อยู่ตรงไหนของหน้าจอ e-Shop นะคะ ทุกท่านเห็นคำสั่งตรงนี้ไหมคะ สั่งสินค้าแบบเร็วนะคะ พอเราเลื่อนเมาส์ไปจะมีคำว่ารายการโปรดตรงนี้นะคะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็จะโชว์ตรงนี้ค่ะ รายการโปรดเมื่อสักครู่นี้สองรายการ ก็จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้นะคะ รายการสั่งซื้อประจำเดือนคือชื่อที่เราตั้งไว้นะคะว่ารายการโปรดนี้ชื่ออะไร แล้วก็มีสินค้าอยู่สองรายการค่ะ เป็นเครื่องเขียนประจำเดือนนะคะ ใช้งานครั้งล่าสุดวันที่สี่เดือนสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนบุคคลค่ะ มาดูรายละเอียดกันนะคะ คลิกที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่ามีรายการสินค้าสองรายการนี้นะคะ ที่เราเลือกไว้ สมมุติว่าลูกค้าต้องการจะสั่งซื้อสองรายการนี้มาประจำเดือนนะคะ ก็มาเลือกใส่สินค้ารายการทั้งหมดเข้าไปในตะกร้าสินค้า นี่นะคะ สินค้าก็จะเข้ามาอยู่ในตะกร้าแล้วค่ะ แต่บังเอิญว่าเมื่อสักครู่นี้เราเลือกไปแล้วใช่ไหมคะในรถเข็น ดังนั้นสินค้าก็เลยจะเหมือนมีอยู่สี่รายการนะคะ ตรงนี้ ลูกค้าก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ และลูกค้าบางท่านอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้ารายการโปรดที่เราเคยสร้างไว้ อยู่มาวันหนึ่งรายการโปรดเหล่านั้นเราไม่ได้สั่งซื้อบ่อยและต้องการยกเลิกออกจากรายการโปรด สามารถทำได้ไหม ทำได้นะคะ คลิกที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ คลิกมาที่รายการโปรดได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาดูรายการสั่งซื้อประจำเดือนที่เราเลือกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็กดลบตรงนี้ค่ะ ลูกค้าจะเลือกลบทีละรายการก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกลบทุกรายการเลยก็ได้นะคะ จะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นการลบรายการโปรดนี้ออกเลยนะคะ ก็จะไม่มีรายการโปรดที่ชื่อว่าสั่งซื้อสินค้าประจำเดือนแล้วนะคะ